นี่ครับผมทุกคนชุดนักแข่งทีม AAA นะโอ้โหก็แบบแชมป์โลกอะครับอืมรู้สึกว่าซีซั่นที่แล้วจะเป็น Phoenix Force นะ รอบนี้เป็นทีม AAA บ้างนะคนไทยนี่โคตรเก่งนะทุกคนโอเควันนี้เราก็จะมาใส่ชุดนี้แล้วไปลงแรงกันนะไปแบบไปเล่นแบบนักแข่งอะไรเงี้ยนะอืมโอเคไปแต่งตัวกันก่อนนะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็แต่งตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็แต่งเหมือนสุดได้เท่านี้แหละนะทุกคนก็ชุด เสื้อของนักแข่งทีม AAA นะแล้วก็กางเกงสีดำรองเท้าขาว และแน่นอนครับทุกคนยุคนี้นะโควิดนะทุกคนใส่แมสกันด้วยนะ นี่ครับทุกคนด้านหลังก็เขียนว่าแชมเปี้ยนนะก็คือแชมป์สมัยล่าสุดอะครับก็คิดเอานะ โอเคเห็นปะ ก็เขียนว่าแชมเปี้ยนนะ ก็เป็นเสื้อแข่งซีซั่นล่าสุดมั้งแบบคอลเลกชันล่าสุดเลยนะประมาณนี้นะทุกคน ทุกคนคนเหลือสิบเก้าคนแล้วนะผมว่าผมวิ่งไปเปิดจุดดีกว่านะ แล้วก็ไปเล่นแบบนักแข่งกันเลยนะทุกคน <laughs> ย้ำเหลือเกินนะคลิปนี้ <laughs> โอเค โอเค เอ้าทุกคนใกล้ๆนี่เอง แล้วก็ไปเลยนะทุกคนไปเลยนะจังหวัดนี้เนี่ย หลายคนอาจจะบอกว่าพี่ไปจังหวัดเลยเหรอไม่ใช่นะทุกคนไปยิงเลยนะ <laughs> มุก นิดๆหน่อยๆก็เอานะผมเนี่ย <laughs> แต่ผมงงว่าเขา ยืนนิ่งเหรอทุกคนหรือเขาแคมป์หรือเขาอะไรผมไม่เข้าใจ โอเค อุ้ยเฮ้ยไงทุกคน โอเค เอ้าอะไรวะบนป้อมเหรอ ใช่แหละทุกคนบนป้อมนะ อุ้ย โอ้โหทุกคนผมเล็งไม่ทันสโคปก็ไม่จับให้ผมด้วยนะเมื่อกี้ โอ้โห อีกสิบวิวงบีบครับทุกคนยังไงเขาก็ต้องลงมานะ ถ้าลงมาก็แน่นอนเจอผมแน่นอนทุกคนนะเฮ้ย เมื่อกี้อะไรอะทุกคนระเบิดจากที่ไหนวะ <laughs> โอเค วงบีบแล้วทุกคน เราก็รอแค่เขาลงมานะ ถ้าลงมาก็เสร็จผมแค่นั้นเอง ยังไงก็ลงอ่ะทุกคนเพราะยาผมก็เยอะด้วยนะ โอเค เอาเพื่อนไม่ลงมาเพื่อนไปยังไงมาแล้วทุกคน โอเค อุ้ยยิงแรงอยู่ทุกคน โอเค ยิงไปเก็บของได้อยู่นะ โอ้โห ยาน้ำผมสิบสี่อันทุกคนคิดดูดิโอ้โห โคตรเยอะมีไอวอลไหมเพื่อน โอ้โหไม่มีสักลูกเลยวะไอวอล โอเค แค่นี้แหละทุกคน โอเค นั่นทุกคนดูดิยาน้ำผมสิบแปดอันน่ะ <laughs> ไอยาเนี้ยทุกคนผมจะบอกให้บทที่จะไม่มีก็ไม่มีสักอันเลยแบบคือแบบหนึ่งอันสองอันน่ะคือแบบโคตรน้อยนะแล้วบทที่จะมีทุกคนดูดิ สิบแปดอันน่ะโอ้โห เยอะเกินนะใช้ได้เกมหน้าผมพูดเลย <laughs> โอเคทุกคนผมว่าต้องวิ่งเปิดจุดแล้วนะอุ๊ยแล้วหน้ามีคนนะทุกคน โอ้โห ด้านหน้านี้เมื่อกี้ผมเห็นหนึ่งคนนะ สีแดงอะอะไรสักอย่างเสื้อหรือไม่ก็กางเกงหรืออะไรสักอย่างนะ โอเคผมเปิดจุดดีกว่านะทุกคน ยังไงคนนี้เนี่ยผมว่ายังไงเขาต้องเข้าวงนะผมดักวงเขาดีกว่า โอเค เอ้า เอ้าอะไรวะเนี่ย เอ้าทุกคน อะไรวะเมื่อกี้บอกหมดแล้วผมกดซื้อเหลืออีกสาม ฮะ เกมอะไรครับเนี่ย <laughs> โอ้งงไปแป๊บหนึ่งเลยนะ โอเคตอนนี้ก็รอดักอีกคนนึงนะคนที่อยู่ในหมู่บ้านนี้เมื่อกี้ผมเห็นมีหนึ่งคนนะ โอเคก็รอแหละครับยังไงเขาก็วิ่งมานะผมว่าเอ้ยนั่นไง โอเค โอเค ทุกคน เขาไม่มีไอวอลหรอวะทำไมเขาไม่ตั้งอะ โอเค อุ้ยไอวอลโคตรเยอะทุกคน โอเคผมทิ้งของมั่วแล้วนี้ทิ้งอะไรได้ทิ้งไปก่อนนะ โอเค โอเคเข้าวงแล้วทุกคน เหรียญ โอเค โอ้โหยายี่สิบสามอันทุกคนยาน้ำ ผมไม่รู้ว่า เขาเรียกอะไรกันยาน้ำยาปั๊มยาวิ่งอะไรก็แล้วแต่ทุกคนผมขอเรียกว่ายาน้ำแล้วกันนะ โอเค ไปไล่ล่าคนนั้นต่อดีกว่าทุกคน ก็หวังว่า จะไม่เจอคนระหว่างทางนะทุกคนตอนนี้ของเราค่อนข้างฟูลเลยนะ โอเค ทุกคน ไปเข้าหัวทุกคน โอ้โห มาดิ เฮ้ย โอ้ยทุกคนรถด้านหลังมา โอ้โหอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว อุ้ย มาดิ มาดิโอ้โหทุกคนปืนที่เกมนะปืนนี้เนี่ย โอ้โหแต่วอลมีเหลืออีกห้าลูกทุกคน ตรงนู้นก็ยิงโอ้โหมรสุมทุกคน พูดได้แค่คำว่ามรสุมนะตอนนี้ โอเคดีนะเป็นเกาะสี่ทุกคน โอเค โอ้โห เขาอยู่ในบ้านวะทุกคนเขาได้เปรียบผมนะเนี่ย โอเคถึงปะวะถึงไหม โอ้โหไม่โดนวะทุกคน เขายิงรถแล้วด้วยนะ เขาคงคิดว่าผมวิชามาอุ๊ยระเบิด โอ้โหโยนอย่างไกลทุกคน อุ๊ย โอ้โหผมว่าผมตายเพราะระเบิดนี่แหละดูทรงนะ โอเค หวยวอลเหลืออีกสี่ลูกทุกคน โอเค มาดิ ยาสิบหกอันอะปั๊มทันอยู่แล้วนะโอเค อุ้ยทุกคน เดี๋ยว โอ้โห กระสุนกระชากทุกคนโอ้อะไรครับนี่ โอ้โหกระสุน เมื่อกี้ผมยิงคนก่อนหน้านี้ไปสองนัดนะมันเหลืออีกหนึ่งนัดผมลืมแบบ กระชากนะผมลืมใส่แม็กรอโอ้โหไม่งั้นคนนี้แตกแล้วเนี่ย โอ้โห อะไรครับเนี่ย <laughs> นักแข่งนะโอ้ไปพลาดซะแล้วนะทุกคนไปลืมดูซะแล้วไง <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนก็ทำเต็มที่แล้วนะ โอเคก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ แค่นี้แหละครับทุกคน